ค่ะ ก็ ปีใหม่แล้วนะคะ ยังไงนุชกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ ให้การสนับสนุนแล้วก็รักเราตลอดเลย บางท่านนะคะมาทุกวันเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งนี่มาทุกวันนะคะ ยังไงนะคะนุชอะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว ฟังฟังพี่พัฒน์ต่อนะคะนุชก็พูดไม่เก่งเหมือนกัน
พูดไม่เก่งนะครับอย่างอื่นเก่งครับผม
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนร้านตำหลายของเราก็ขอให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในปีนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็เป็นเพื่อนกับคุณนุกกับคุณพัฒน์นะคะ แล้วก็ ช่วยมาตลอด ด้วยความรัก แล้วก็อยากให้ร้านไปได้ดี ก็อยากให้ทุกท่านลูกค้าทุกท่านมาทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้เจอกันนะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ
All right, okay, you can translate, huh? Uh, just to say um, thank you to Kun Pat and uh, Kun Nut uh, for, for uh, สวัสดีปีใหม่ <laughs> And สวัสดีปีใหม่ to everyone here. For ฝรั่ง I only one ฝรั่ง here, huh? ไม่เป็นไรบ่เป็นหยังดอก <laughs> Okay, โชคดี everybody. Thank you.
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หมิวไม่คุยกันสักหน่อยใช่ไหม อ๋อพูดแล้วนะขอบคุณครับขอบคุณคุณพัฒน์คุณนุชนะฮะ เรายังจะร้องเพลงต่อนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องขอขอบคุณนะครับ อันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับนะฮะ ผมยกมือไหว้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรารู้จักกันมานะครับขอบคุณจริงๆครับ กว่ายี่สิบสามปีที่ผมทำงานมาห้าโรงแรม นะครับบางท่านรู้จักผมมายาวนาน ร้านนี้นะครับเปิดตัวมาห้าปี แต่การออกตัวสมัยก่อนนั้นมันไม่มีแบบนี้นะครับมีทานอาหารกลางวันกลางคืนเราเริ่มมาทำเสียงดนตรีให้ทุกท่านได้ร้องเพลงตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าใช่ไหมฮะ เออสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือเปล่า คุณนุชครับปีเรามาครบปีเนี่ยหกหกหรือว่าหกเจ็ด หกหกนะ ที่เราเข้ามาอยู่ที่นี่ทำดนตรีนะฮะ ฮะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกมกราปี ปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเดือนหน้านี่ครับก็จะเป็นครบรอบหนึ่งปีนะครับเดือนนี้นะฮะยี่สิบหก อ่าวันที่หนึ่งมกรานะครับเดือนนี้เดือนนี้ก็ครบแล้วครับหนึ่งปีเพราะฉะนั้นผมทำหน้าที่ตรงนี้เล่นดนตรีตรงนี้มีสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างคุยกับเซาเย้าแย่สิ่งไหนที่ล่วงเกินไปต้องกราบประทานภัยและขอทุกท่านมีความสุขคิดถึงเราคิดถึงร้านคิดถึงผมและอาจารย์แมงมาบ่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะเอาจัด